เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ พวกเรานำมาโดยพี่อำนาจเป็นคนขับรถ ผมเล็กอ่ำและบวพรานนำทางชาวกะเหรี่ยง วันหยุดยาวทั้งทีได้ตกลงกันมาเที่ยวป่าในอุทยานแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ผมจำได้ขากลับรถวิ่งด้วยความเร็วเพราะเกรงฝนตกน้ำป่าตัดทางจะเป็นการยากลำบาก พอพ้นโค้งพี่อำนาจร้องลั่นแล้วหักพวงมาลัย ผมก็เห็นว่ามีคนวิ่งตัดหน้ารถจนเสียหลักพุ่งตกลงไปในท้องห้วย ไอ้อ่ำแทบจะว่ายน้ำพี่อำนาจไต่ตามขึ้นมา ผมหายใจดังแรงอย่างโล่งงอกร้องถามเป็นอะไรมากไหม สองคนไม่ตอบเอามือกุมท้ายทอยไม่มองหน้า พี่อำนาจเอาแต่บ่นออดแอดว่าไม่น่าเลยก่อนหน้าไปร้องท้าทายเจ้าป่าเจ้าเขาให้ออกมาเผชิญหน้า ทั้งที่พรานก็ห้ามแล้วยังไม่ทันจะข้ามออกจากป่าก็โดนดีเข้าจนได้ เจตนาพวกเรามาเที่ยวป่าชมน้ำตกลำธาร แมกไม้ ที่ถือปืนมาด้วยเพื่อป้องกันตัวกรณีเจอช้างป่า มาเจอหมีขอเป็นเป้าอย่างดีพรานห้ามหญิงก็ไม่ฟัง เปรี้ยงงง เสียงปืนสถานไปทั้งดงหมีขอหยุดกระสุนตกลงมาจากต้นไม้แดดิน พรานบวร้องบอกไม่น่าเลยมองไปที่ศาลเจ้าที่ตั้งอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกัน พี่อำนาจหัวเราะเห็นเป็นเรื่องงมงายแล้วยังร้องท้าทายให้ปรากฏตัวออกมาตัวเป็นๆบัดนี้เจ้าตัวต้องเอามือกุมท้ายทอยรู้สึกเจ็บขัดยอกทั้งตัว แม้เกิดอุบัติภัยทั้งสามชีวิตยังรอดมาได้ขาดไปก็แต่พรานนำทางชาวกะเหรี่ยงที่พวกเราร้องเรียกหาไม่มีเสียงขานตอบ โบวานั่งอยู่กระบะท้ายรถน่ากลัวจะกระเด็นไปไกล พี่อำนาจพูดพวกเราเลยเร่งตามหา ขอบห้วยรกมากไหนจะน้ำไหลแรงน่ากลัวคนจะไหลไปตามน้ำ ข้างบนเป็นพื้นดินนิ่มภายหลังฝนตกมีรอยล้อรถครูดกับดินเป็นทางยาว รอบด้านแถวนี้ล้วนเป็นป่าห่างไกลจากชุมชน โชคดีที่ยังมีสัญญาณโทรศัพท์ให้โทรตามคนรู้จักให้มาช่วย พวกเขารับปากจะมา แต่หนทางมาถึงยากลำบากเราคงต้องหาพักค้างคืนในป่า ดวงตะวันอ่อนแสงลงลอยต่ำเลี่ยสันดอยสูงนกป่ากลับจากออกหากินคืนสู่รัง ท้องฟ้าที่เคยสดใสกลับมัวหม่นลงทุกทีในช่วงเวลาโพล้เพล้แต่ยังไม่ถึงกับมืดในทันทีหากยังมองเห็นหนทางเดิน ผมอยู่นี่ เสียงกูตอบมาจากด้านหลังผมสาบานได้ตอนนั้นตกใจเหมือนเห็นผี ที่อยู่ๆโบว่ามายืนอยู่บนหนทางในสภาพยืนนิ่งไม่ไหวติง ที่ยืนตรงนั้นเป็นอุโมงค์ป่าไผ่ทำให้ค่อนข้างมืด มองเห็นใบหน้าไม่ชัด เห็นเพียงร่างผอมไหล่บางแต่แกร่งๆไม่ทันร้องสักถามพรานหันหลังเดินนำหน้า อันเป็นภาพคุ้นตามมาตลอดทั้งวัน ดูเหมือนแต่ละคนจะเจ็บจนซึมพูดน้อยลง ในป่าเงียบสงัดลมพัดมาที่ต้นไผ่ในกอดังอิดอาด แล้วความเงียบก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงนกกระปูดดังปูดปูดเสียงเย็นเยือก ผมมองหาต้นเสียงเห็นนกตัวหนึ่งบินโฉบผ่านต้นเพก้าที่ออกฝักห้อยตรงเตงอย่างต้องลม มันร่อนลงบนพื้นใช่เลยมันนั่นเองเจ้าของเสียงปูดปูด เมื่อเห็นคนแทนที่จะบินหนีเหมือนนกชนิดอื่นแต่กลับวิ่งหัวซุกหัวซุนเข้าซ่อนเร้นอยู่ในพุ่มไม้รกใกล้ๆบริเวณนั้น ผมพยักหน้าให้เสียงดังขึ้นบ้างกับพรรคพวกให้เดินตามโบวะไป ข้างหน้านี้ไม่ไกลมีสำนักสงฆ์คงต้องขอพักแรมคืนไปก่อนไม่เกินพรุ่งนี้เช้าจะมีคนมาช่วยกู้รถขึ้นมา สำนักสงฆ์เมื่อไปถึงสิ่งปลูกสร้างเก่าจนทรุดโทรมกุฏิจะพังมิพังแหลก มีต้นหญ้าขึ้นรกกับเถาวัลย์พันเลื้อยต้นไทรใหญ่ทิ้งใบหล่นทับถมเข้ามาในลานปราศจากการปัดกวาด ผมเงยหน้ามองสำรวจบอกกับพรรคพวกที่นี่คงร้างเสียแล้ว โชคยังดีที่มีศาลาคุ้มหัวพยับเมฆฝนทางทิศตะวันตกกำลังแผ่มาถึงคืนนี้ถ้าจะมีฝนตกแน่ ความมืดโรยตัวลงมาในอารามป่าแดนกันดาร โบว่าหายไปในเพิงแห่งหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นครัวได้ยินเสียงดังโป๊กๆอาจจะไปหาฟืนมาก่อไฟ ผมเห็นเป็นเงาคนนั่งทำงานแต่จนแล้วจนรอดยังไม่เห็นเปลวไฟ ผมตรงไปที่พระประธานคุกเข่าลงมือคลำหาธูปเทียนมาจุด แล้วแสงแรกจากดวงเทียนเล็กๆกลับสว่างเรืองรองอย่างเหลือเชื่อทำให้เกิดความอบอุ่นใจอย่างประหลาด อีกสิ่งที่ทำให้อุ่นใจคือหลวงพ่อวัดปากน้ำที่ห้อยคอไว้ แสงไฟทำให้เห็นกลดที่ถูกผูกห้อยไว้ในพื้นที่ตอนหนึ่งของศาลา มีบาตรวางพระท่านอาจจะไปทำธุระยังไม่กลับมาก็เป็นได้ ฟืนไฟถูกก่อขึ้นไอดินชื้นผมต้องหาไม้มีแก่นมาเป็นฟืน ในเมื่อพรรคพวกสะบักสะบอมไปตามกันนั่งอยู่มืดๆส่งเสียงพูดคุยกันเบาๆผมหันไปบอก ไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้เช้าพวกเราก็มารับคืนนี้นอนที่นี่ไปก่อน พี่อำนาจมีท่าทางเสื่องซึมมือยังไม่คลายจากต้นคอคงจะเคล็ดจนเอี้ยวคอลำบาก พอนั่งลงพูดอยู่เรื่องเดียวที่ไปท้าทายเจ้าป่าเจ้าเขาจนขากลับมาประสบเหตุร้าย ผมกลับมานั่งเคียงจับหัวไหล่เขย่าน้อยๆปลุกปลอบใจบอกอย่าคิดมากเลย อำยังเปียกโชกคล้ายพึ่งขึ้นมาจากน้ำเนื้อตัวสั่น เทาทำจะเป็นไข้ผมหาเสื่อมาปูให้นอนข้างๆกองไฟ คุณออกมาเร็วเสียงบวะเรียกมาจากข้างต้นสักต้นหนึ่งที่อยู่นอกอาณาเขต ผมร้องเรียกกลับไปทำอะไรตรงนั้นมืดๆให้เข้ามา บอกว่ามีท่าทีลังเลจะก้าวเท้าเข้ามาแต่แล้วก็ชะงักกลับก่อนจะหันหลังวิ่งหายไปในความรกชัฏ แล้วใครกันที่อยู่ในครัวไฟแสงจากกองไฟสว่างโรก็จริง แต่รัศมีไปไม่ถึงเห็นเพียงเงาคนนั่งยองๆเหมือนกำลังกัดกินอะไรบางอย่างด้วยความหิวโหยตะกละตะกลาม เสียงที่แว่วออกมาดังครอกครอกคล้ายเสียงของหมูป่ากำลังกินอาหาร ผมยุติความสงสัยเดินไปหาต้นเสียง อาศัยเปิดไฟฉายบนโทรศัพท์มือถือ อีกไม่กี่ก้าวจะถึงเพิงเห็นเงาดำคล้ายสัตว์วิ่งแล่นออกไปมันอาจเป็นหมูป่าที่มาหากินแถวนี้ ผมถอนหายใจอย่างโล่งอก ในป่าเงียบมากผมหยุดยืนนิ่งจากนั้นพอฟังให้ดีคล้ายมีเสียงกู่ของฝูงผี จากเบากลายเป็นดังขึ้นทุกทีมันคือเสียงช้างร้องไม้เล็กหักล้ม แผ่นดินลั่นคล้ายช้างทั้งโขลงกำลังมุ่งมาทางนี้ สำนักสงฆ์กลางป่าแห่งนี้ผมหวังว่าคงไม่ได้ร้างเพราะภัยจากช้างป่า ในเมื่อบอกว่าหนีไปแล้วคงจะเอ่ยปากปรึกษาใครได้คงต้องพึ่งตัวเองวิ่งอ้าวไปรวมกับพรรคพวก เบื้องบนพระจันทร์ดวงโตลอยเด่น แม้ยามแสงทองส่องลงมา ศาลาโปร่งโล่งไร้ผนัง ผมเห็นเงาของพระภิกษุนั่งขัดสมาธิในกลดแน่นิ่งราวกับหุ่นปั้น ผมจะเข้าไปกราบเพื่อขอพูดคุยด้วยเป็นอันตกใจกับเสียงช้างร้อง พอหันมาอีกทีในกลดกลับโล่งคล้ายผมตาฝาดไปเอง จิ้งหรีดกับเสียงกบเขียดในลำห้วยแข่งเสียงกันขับขาน คล้ายป่าจะกลับมาสุขสงบอีกครั้งผมนิ่งอยู่ครู่โขลงช้างคงไม่ได้มุ่งมาทางนี้แล้ว กลับมาดูพี่อำนาจกับอ่ำที่ต่างนอนครางฮือๆคล้ายกำลังเพ้อไม่มีใครลุกขึ้นมาพูดคุย ปล่อยให้รู้สึกโดดเดี่ยวผมเติมฟืนไฟเสร็จก็ล้มตัวลงนอนฟังเสียงดนตรีของป่าขับกล่อม ก่อนสติค่อยๆเลื่อน เนิ่นนานทีเดียวที่หลับไปผมถูกปลุกจากเสียงดังอื้ออึงหลังคาสังกะสีที่ฝนเทกระหน่ำลงมา กองไฟไม่เหลือแม้ถ่านแดงสภาพไม่ต่างจากคนตาบอดรอบตัวมันมืดมากโชคยังดีที่มีไฟฉาย พอหันไปไม่เห็นพี่อำนาจกับอ่ำหรือว่าทั้งสองคนหลบละอองฝนเข้าไปข้างใน เพียงครู่เดียวฝนก็ซาลงหูของผมที่นอนแนบกับพื้น คล้ายได้ยินเสียงฝีเท้าคนดังตึกตึกเดินตรงที่ครัวหรือว่าจะเป็นพี่อำนาจกับอ่ำโอ้โห คราวนี้เสียงดังเหมือนคนใช้อิโต้สับกระดูกผมไม่อาจข่มตาหลับได้อีกแล้ว ใครคนหนึ่งต้องลุกไปทำอะไรที่ครัวแน่ผมฉายไฟเร่งรุดไป ทุกย่างก้าวเหยียบใบไม้แห้งดังกรอบแกรบผมร้องเรียกให้เสียงไปก่อน ใครนั่นทำอะไรอยู่ตรงนั้น ร่างสันทัดผิวสองสีแม้เห็นแค่แผ่นหลังผมจำได้แม่นยำว่าคือไอ้อ่ำที่กำลังใช้มีดอิโต้สับไปที่โครงของหมีขอพอวางมีดก็ใช้มือดึงขดไส้ออกมาทั้งยวง ใส่ปากเคี้ยวเสียงดังครอกครอกพอถูกแสงไฟก็หันขวับมาดวงตาสะท้อนแสงไฟ ปากยังคาบไส้ห้อยยาวถึงอกภาพอันน่าสยดสยองยิ่งนักผมต้องผงะก้าวถอยหลังร้องเสียงแทบไม่ออก ไอ้อ่ำไม่ใช่สิเป็นใครก็ไม่รู้ เล็กช่วยพี่ด้วยโอ้ย พี่อำนาจยืนใช้สองมือกุมคอพอปล่อยมือคอบิดไปด้านหลังดังแกรก ดวงตาคู่นั้นเบิกโพลงเหลือกลานอันน่าจะเป็นสภาพสุดท้ายก่อนตายผมร้องละล่ำลักพี่อำนาจตายแล้ว เปรี้ยง ประกายไฟวูบอันร้อนเผามาจากด้านหลังกระสุนปะทะร่างก่อนที่สติของผมจะดับวูบจากความตกใจกลัวสุดขีด ผมงัวเงียตื่นขึ้นคล้ายหลับฝันร้ายไปเหงื่อซึมทั้งที่อากาศเย็น มารู้ตัวอีกทีบนห้างที่ขัดไว้บนต้นไม้ที่อยู่นอกอาณาเขตสำนักสงฆ์ร้าง ในความมืดด้านล่างคล้ายเกิดความโกลาหลเสียงช้างร้องด้วยอาการขู่คำรามพ่นลมจากปลายงวงดังฟืดฟาด และเหยียบย่ำสิ่งปลูกสร้างภายในสำนักสงฆ์อย่างเกรี้ยวกราดดุร้าย ผีลงช้างไม่ต้องตกใจครับคุณเล็กผมยังอยู่ทั้งคน เสียงจากร่างของใครคนหนึ่งในเงามืดกำลังคาบบุหรี่ติดไฟแดงนั่งกอดเข่ามีปืนยาวพาดบ่าในลักษณะคุ้นตามาก บวานั่นบวาตัวจริงใช่ไหม ผมครับคุณเล็ก สำเนียงห้วนสั้นฟังดูซื่อๆของบวาบอกเป็นคนนำผมขึ้นมาบนนี้ไฟฉายในมือแทบทำตก ดวงตาข้างหนึ่งของบวาบวมเป่งเนื้อตัวเป็นแผลยับเขียวช้ำจนน่ากลัว ผมกลืนน้ำลายดึงอึกพยายามเปล่งเสียงถามไปถึงพี่อำนาจกับอ่ำไม่มีคนอยู่ข้างล่างแล้วครับแถวนี้มีแต่เราที่เป็นคน ผมมองตามลงไปขนบนแขนลูกชันบนคอช้างมีเงาดำคล้ายคนดวงตาแดงราวกับถ่านไฟ วาดแขนชี้นิ้วชี้สั่งการให้ช้างหันมาที่ต้นไทรใหญ่เป้าหมายอยู่บนนี้ บอกว่าองค์อ่านคาถาบางอย่างฟังไม่ได้สับแนบแก้มกับคอปืนเล็งไปที่ร่างวิปริตนั้นแล้วเหนี่ยวไกดังเปรี้ยง พอมันหายวับไปช้างตัวนั้นก็หันหลังวิ่งหายไปในความมืด ผมร้อนใจมากเป็นห่วงพี่อำนาจกับอัมบวสายหน้าแช่มชาน้ำเสียงเยือกเย็นช่วยไม่ได้จริงๆแล้วก็เริ่มลำดับเรื่องราวให้ฟังเขาโดดลงจากรถได้ทันแต่ก็สลบไป พอได้สติก็เห็นผมเดินมุ่งไปที่สำนักสงฆ์ร้างเพียงคนเดียวจะร้องเรียกแต่กระดิกตัวไม่ได้ พอฟื้นคืนจึงรีบตามมา สำนักสงฆ์แห่งนี้เคยมีช้างป่าเหยียบพระเจ้านมรณภาพ บอกว่าได้ยินเสียงช้างทั้งโขลงเห็นท่าไม่ดีเลยขึ้นมาขัดห้างบนต้นไม้ไว้ก่อน ไม่ต้องกลัวครับอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้วฮ่าฮ่า รุ่งเช้าสิ่งที่บวพูดก็เป็นจริงหน่วยกู้ภัยมาถึงชักลากซากรถขึ้นมาจากลำห้วย ผมต้องสยดสยองอีกครั้งศพแช่น้ำอยู่ในน้ำทั้งคืนจนซีดขาวถูกนำมาวางเคียงกันทั้งสองศพโดยเฉพาะศพพี่อำนาจที่สภาพคอหัก ดวงตาเบิกโพลงเหลือกลางคล้ายจะมองมาที่ผมจำได้แล้วตอนรถกระเทกลงไปในท้องห้วยพี่อำนาจกอดข้อเท้าผมไว้แน่น ร้องขอให้ช่วยก่อนน้ำจะท่วมเข้ามา ผมกลัวจนขาดสติใช้เท้าถีบคอพี่อำนาจหลายที เพื่อสลัดมือยื้อจนเสียงกระดูกดังกรอบ จนผมสามารถยันตัวเองออกมาจากรถได้อย่างหวุดหวิด จนถึงตอนนี้เสียงขอความช่วยเหลือยังดังก้องอยู่ในหัวผมอยู่เลย เล็กช่วยพี่ด้วยโอ้ยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา